Our trainer
สุวัสดิ์ครองชื่น อวยพรชนานดี ชัดชัยชัยบุรมและไอราดาเนินริมหนองค่ะ มาพร้อมกันตรงนี้ สิงห์สมุทรพุทธซ้อน อินโดแปซิฟิก humpback dolphin ตั้งตัวลงตรงขึ้นมามา say hello ทักทาย มาแล้วครับ Hello how you ตั้งตัวตรงๆ say hello ทักทายครับ ผมพวกผมมาแล้วครับฝากตัวนะครับ สิงห์สมุทรพุทธซ้อนครับ ขวามือถัดมาค่ะ อวยพรชนานดี มาพร้อมกับพ่อเอตัวเก่งอิรวดี dolphin ขอรับและซ้ายถัดไปค่ะ ชัดชัยชัยบุรัมมาพร้อมกับลูกเอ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 กโวจับแล้วปล่อยวาง ซ้ายถัดไปครับ พร้อมกับน้องนกน้องนกแม่พันธุ์ตัวเก่งและอุ่นจันจ้า มากับพี่ไอรดา พร้อมแล้ว โชว์ body โชว์หล่อและโชว์ตัว Everybody the dolphin jumping show สนุกร่วมกันเพลิดเพลินกัน มาโชว์ลีลาที่น่ารัก มากระโดดโชว์ตัวกันชัดๆครับ ลุ้นหน่อย เป็นกำลังใจให้หน่อย โอเค Dolphin Jumping Show กระโดดอายะ อายะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ มากราบสวัสดีกัน โลมาไม่มีมือนะคะ แต่มีครีบสวย เอาครีบประกบกันระหว่างอก แล้วก็กราบสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ มารยาทที่ดี กราบสวัสดีกันตรงนี้ สวัสดีค่ะ Everybody the dolphin greeting you greeting สวัสดีครับ ขอได้สวัสดีกันน้ำอย่างไทย สวัสดีครับพี่ๆจากวาตานาเบ้สวัสดีท่านอาจารย์นันทนาครับ และสวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกท่านครับ Good morning morning everybody Здравствуйте 안녕하세요 你好 <laughs> สวัสดีกัน เอาหางไปตีกรองน้ำด้วย มาเร็ว ครึมครึมเจ้าครึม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 เจ้าครึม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 เจ้าครึมครึมตาติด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 าเอ้าครึมครึมเจ้า ได้สนุกร่วมกันได้เพลิดเพลินกัน คราวนี้ละครับจะมาโชว์ลีลาการเต้นสักหน่อย สนุกสนานกันเพลิดเพลินกันยกย้ายส่ายสะโพกมาโชว์กันละครับ โยกโยกเยกโยกฮิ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 ตีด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 ีโยกหน่อยเต้นหน่อยเฮ้เอ็ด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 ไอ ดีดิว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  ตาดาวตาดาวโยกย้ายส่ายสะโพกกันนะคะเต้นโชว์กันสวยๆครับ อย่าลืมนะคะวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดื่มกาแฟอร่อยๆกันค่ะ Coffee by Oasis นะคะอิรวดี Coffee ครับ ตาดาวตาดาวห้องแอร์เย็นๆนะคะ ดาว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 ดีดาวดาวดาวเอ็ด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 โอ้เฮ้ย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 ฮ่า โยกหน่อยเต้นหน่อยโอ้ยดี ดีดิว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  มาแล้วหมุนตัวโชว์กันหน่อยค่ะ Change to Hawaii dancing and dance around themselves ดีดีดีดิวดีดีดิวหมุนแบบไม่มึนมึนไม่มาเมาไม่โชว์แล้วขอรับ อ้าวหมุนหน่อยแล้วเด็กๆแล้วน้องๆโลมานี่โอ้ให้เยอะเรียบร้อยหรือยังเนี่ยเช้าเนี้ยฮะ มาแล้วทักทายกับพี่ๆจาก ญี่ปุ่นกันหรือยังคะเนี่ย เอ็ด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 หมุนกันหน่อยค่ะ ฮัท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 ดีดีดีดิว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 โยกโยกเยกโยกเฮ้ ยายายาดิวดิวดิวจีดิดิวจีดิวหลังจากที่หมุนตัวเสร็จอะไรจะเกิดขึ้นครับ ตาดาตาตาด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 า ดีดีดีดิวดีดิวดีดีดิวดีดิวหลังจากที่หมุนตัวเสร็จเทรนเนอร์ก็หันกลับไป ไปชมผลงานการควงห่วงของนักแสดงกันเลยค่ะ Everybody the dolphin playing the middle show ตรงไปยังห่วงแล้วควงกลับมาส่งคืนค่ะ ตาดาดีดาดีดาโอ้โหห่วงสวยจังเลย ขอบคุณครับมาต่อกันที่ทางด้านของการโชว์ในสเต็ปต่อไป Everybody the dolphin jump to the show. He will go stand now in the first message pull up and jump up. ดาดีดาดีดับดาดาดาดีดับดาดาดาดีดับโอ้ยเย่ มาแล้วครับสองห่วงโชว์ ลุ้นหน่อยเป็นกำลังใจให้หน่อย เตรียมพร้อมกระโดด อายาย ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญขึ้นนั่งด้านบนเลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ1 บวก 1 เป็น 2ค่ะ Okay, the dolphin jump to the shore again. Two loops. อาจารย์กระโดดค่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ จากนั้นไปโชว์ลีลาของการเล่นดาวและเดือนครับ เก็บดาวน้อยเดือนน้อยมาส่งคืนให้ค่ะ ปาดีดาดีดับดาดีดาดีดับ ค่อยๆนำดาวน้อยเดือนน้อยมาส่งคืนครับ ปาดีดาดีดับ ดาดีดาดีดับช่วยแล้วเราก็ไปเซิร์งกันครับเอาครีบขยับตามจังหวะ เซิงครีบโชว์ น้อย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 อาจจะจริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อยลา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 เฮ้ยยา เจอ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  ดาดับดาดีดาดีดับชาเออลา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 ชาชาเออชาเอ ซาเอย นานานา เฮ้เฮ้เจิดเจิดเจิดตาดาดาตาดาตาดาตาดาดา โอ้โอ้ดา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 ดีดาดีดาดีดา เซิงแรกหรรษา ต่อมามีเซิงประยุกต์โชว์ The dolphin turn again. They will turn over their bodies and use their fins instead of hands. Welcome everybody, take a seat please. เชิญค่ะ ไปเซิงหนังกันเนาะ ตีดิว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 น้อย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 สวย แบบล้ำฮ่าดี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 ดิวเอ้ยยะ เฮ้เฮ้เฮ้ อุ้ยหวานแหววเลยนะ ดาดีดับดาดีดาดีดับจ้า ดาดาดีดาดีดาจ้าจ้าเออจ้าเออจ้าเออ โอ้ เหมาะกับผู้ที่เอามามากเลยนะเนี่ย ดิวดิวดิว เจิดเจิดเจิด ดาดับดาดีดาดีดับรับด้วยจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ดาดีดาดีดาดีดาวรับด้วยฮะ Help me please อ่ะชืด ส่งให้ค่ะ เอาหนึ่งสองเฮ้ยโอ้เรียบร้อยไปอุ้มลูกเดินกันครับ Dolphin carrying baby, holding the baby and walking show กับลีลาที่หวานแหววนะคะ แต่งานนี้เปลี่ยนสไตล์ค่ะ
หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม
มาเลยครับ อุ้มแล้วเดิน ดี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 
หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม
อาจาจ้าจ้าจ้า
หนูอยากเดินอุ้มหนูอยาก
อ้าวอุ่นจันจ้าแอบมานอนค่ะ ยังไงลูก2 ขวบ 7 เดือนแล้วนะคะ อ่ะ มา stand up please อาจารย์ดีดับยืนขึ้นค่ะลูก stand up
ตอนเด็กได้เห็นเป็น
เออขอเสียงปรบมือให้ค่ะ
ไปไหน โดนอุ้มทุกที
ตกอุ้มตรงนี้ไม่ต้องติดเป็นนิสัย นอนไม่หลับไม่สบายโอ้ย ขอบคุณครับ ไปโชว์ลีลาของดาวซันโวอะแต่ก่อนจะไปขอเล่นบอลก่อนได้ไหมอ่ะ ปิ๊กอะปิ๊กอะปิ๊กอะปิ๊ก มาสนุกร่วมกันและเพลิดเพลินกัน Everybody the dolphin playing the ball show หนีบ ดูดใส่หมวกโอ้โหปรบมือให้หน่อยค่ะ ขออนุญาตตรวจงานหน่อยครับโอ้โห โอ้โหเท่มากเลยนะคะท่าน ท่านมีหมวกสวยมากเลยล่ะค่ะ อาจารย์จ๋าจ๋าเออแล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้าง เพื่อนๆทุกคนก็น่ารักอ่ะ ปฏิบัติหน้าที่กันแบบสุดเหวี่ยงสะบัดกันใหญ่เลย ว้าวงั้นก็ส่งให้ยอมขอบคุณครับ แล้วไปเตะบอลกัน Everybody the dolphin kick the ball shore with their tail เอาหางที่แข็งแรงมาซัดบัวลูกบอลใบโตๆโชว์กันครับ ลุ้นหน่อยเป็นกำลังใจให้หน่อย ติงตะดิ่งติงติงตะดิ่งติงติงหางใหญ่ สวยไม่สวย เอาไปดูกัน หางใหญ่ โอ้ หางใหญ่ Help me please ใครก็ได้ ช่วยทีครับ Help me give the ball back to the dolphin please อ่ะหนูน้อยไม่ได้เหรอเดี๋ยว ช่วยน้องหน่อยเรียกช่วยน้องหน่อยเออช่วยกันช่วยกันช่วยกันสองคนสองคนช่วยกันนะลูกโอ้ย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 พี่ก็ช่วยน้องไม่รอดเหมือนกันนะฮะปรบมือให้น้องสองคนหน่อยค่ะ Thank you so much เฮ้ยเอาใหม่อ่ะไม่พอใจโลมาไม่พอใจเป็นไงลูกเป็นไงลูก เอ้ยโอ้ยเป็นยังไงเสียงปรบมือน้อยไปหน่อยค่ะโอ้ แล้วก็ไม่บอก จบโอ้โห เอาละ <laughs> จะเล่นอีกนานไป 3-4 คนเนี่ยมาที่บอลใบโตกับดาวซันโวตัวใหญ่ๆ Kick the ball short again. It's very big. มาเลยครับ ติงกระดิ่งติงติงกระดิ่งติงติง เอาหางที่แข็งแรงมาซันบัวลูกบอลใบโตโชว์กันไปยับโอ้โห ช่วยหน่อยนะครับ ขอบคุณมากค่ะท่านอาจารย์ค่ะ คุณหนูขาช่วยทีแล้วลูก Help me give the ball back to the dolphin please. โอเคครับนี่ครับเสียงปรบมือให้กับวาตานาเบ้หน่อยอ้าวขึ้นลูกลุกขึ้นเร็วเอาใครจะขึ้นเอ่ยวาตานาเบ้ช่วยหน่อย Help me help me เก็บบอลให้กินุกะหน่อยเร็วโอเคโอเคช่วยกันระวังตกน้ำนะลูกอ้าว ไปแล้วโยนเลยโยนเลยอัพ เย่เร็วเอาทำไงสิงห์บุญเฮ้ยยยับ ขอบคุณมากค่ะ thank you so much <laughs> ขอบคุณค่ะ ดาดีดาชุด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 วิ่ง ยับโอ้โหปรบมือให้ค่ะ ไปที่บอลใบเล็กๆกว่าเดิม แล้วก็ยากสุดเก่าต้องมีสมาธิครับพวกเขาจะเอาหางที่แข็งแรงมาซันวัวลูกบอลใบเล็กๆโชว์กัน ขอเพียงรอยยิ้มและกำลังใจ ขอหางที่แข็งแรงจะสวยงามขนาดไหนเราตามไปดูครับ4บอล4ใบ Kick the ball show หางใหญ่ ไอ้ยาย โอ้ ติงตะดิ่งติงติงตะดิ่งติงติงมาแล้วมาแล้ว ชุดโอ้ฮับโอ้ ลุ้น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 หน่อยไอ้ยา โอ้ย ช่วยเก็บให้หน่อยครับของผมน้องเอกเองครับโอ้ยโดนเฉียวซะงั้น เอ้าช่วยทีช่วยทีดิว มาถึงคิวของการกระโดด โฟกัสแล้วเตรียมกดชัตเตอร์ค่ะ We are going to see jumping up about 3 meters from the surface of the water.
หัวก้มมามันหางตีขึ้น มันดันมาแล้วก็
Dolphin jumping to the air.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4 โฟกัสแล้วเตรียมกดชัตเตอร์ค่ะ สปริงตัวเหิน ขอบคุณกำลังใจค่ะ แล้วเราไวิ่งกันนะครับ Everybody the dolphin running show running competition between dolphin and dolphin ผู้เข้าแข่งขันของเราจะเป็นใคร แนะนำให้รู้จักกันเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งครับ นางสาวพุทธซ้อนอวบอันอึมสวัสดีค่ะ And number two หมายเลขสองค่ะ Number two ขอดูหน้าหน่อยนะคะ Number two นี่อ๋อสิงห์สมุทรน้อย หุ่นเรียวปิวลมค่ะ โอเค come to your mark เข้าที่ Inside my Get set ระวัง go เมื่อไหร่ ไปเมื่อนั้น Who is the winner? Let's go ต่อให้มาไปแล้วครับไปแล้วครับคุณซ้อนไปต่อครับสิงห์สมุทรตามไปติดนะครับกติกาไม่ได้บอกว่าห้ามโกงครับไม่โกงไม่ชนะครับไม่โกงไม่ชนะครับตัดหน้าตัดหน้า เสียงปรบมือให้ค่ะ ดาดีดาดีเดาดาดีดาดีเดาเราจะมาดูนะคะกับโลมาสายพันธุ์หัวบาตรนะคะ ชื่อน้องเอค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ตัวเก่งค่ะ นอกจากโชว์เก่งยังผสมพันธุ์เก่งอีกด้วยนะคะ จะมาหงายท้องแอโรบิกโชว์ up and down ดาดีดับดาดีดาดีดับ จะมายกหางขึ้นขึ้นลงลง up up down down น้องเอเป็นโลมาที่น่ารักอารมณ์ดี และมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ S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  โอละนอย Change to Hawaii dancing and dance around themselves มึนไม่มาเมาไม่โชว์ครับตาดาดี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 ดาตาดาดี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 ดาสวัสดีครับเอาหมุนน้องเอกหมุนด้วย น้องเอกก็สวัสดีนะครับ น้องเอกสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกทุกท่านขอบคุณที่ปรบมือให้ครับอ้าว เก็บก่อนค่ะยังไม่โชว์ค่ะเก็บอุปกรณ์ก่อนค่ะน้องไอราดา
นวดนมมันนะ
อย่ายิงทิ้งอะไรลงไปเป็นอันขาดนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นอย่างนี้เราขออนุญาตหยุดนะคะ อันนี้ต้องฝากผู้นำทัวร์ด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนี่คือเพียงขวดเปล่าเท่านั้น
นมแมว
แล้วถ้ามันเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะเราสามารถที่จะต้องแก้ไขโดยการล้างบ่อเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วย นะคะ สำคัญที่สุดเราเชื่อมั่นค่ะทุกท่านรักโลมา แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ขออนุญาตเก็บทุกอย่างก่อนนะคะ น้ำของเราถึงแม้ว่าจะเป็นสีนี้แต่เป็นลักษณะน้ำธรรมชาติที่มีแพลงก์ตอนหรือสาหร่ายที่เป็นประโยชน์กับโลมาเท่านั้น กราบขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย มาแล้วครับหงายท้องแอโรบิกโชว์แล้วก็ขึ้นมาสวัสดีทักทาย Smile of Thailand Dolphin Come on ฮัทโอ เสียงปรบมือให้กับลูกเอค่ะ Oh, put the hat on the dolphin head. Oh, smart and handsome. May I kiss your cheek? Oh yes, kiss me. I love you. รักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน Again. เอ้ยโอ้หนูหนูอย่ายึกยักลูก ไปก่อนละครับไปที่น้ำนำโชคค่ะ Everybody, the dolphin spray water to everybody, lucky water spray water to you. ปิ๊บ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 โอ้ เราต้องระวังนะคะกล้องก็ดีโทรศัพท์ก็ดีนะคะ save ด้วยตัวของท่านเองนะคะ Beware the water from the dolphin, you may get wet. Save by yourself. อ่ะปั๊บปีปั๊บโอ้ <laughs> โอ้โหแหมต้อนรับท่านอาจารย์ขนาดนี้ <laughs> อาจารย์บอกเปียกนะคะลูกปั๊บ ปั๊บปีปั๊บโอ้ lucky water spray water to you. อ่ะปั๊บปีปั๊บปีปั๊บปีปั๊บโอ้ยโอ้มีบางท่านกลางร่มเลยนะคะ จืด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 ไอไอไอ ไอยาไอโอ้ไอ โอ้ยกลางร่มดีกว่า มีร่มมาได้ดีไป